ครับผมรู้สึกว่าอาชีพทหารเรือเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงครับมีเกียรติมีศักดิ์ศรี แล้วก็อีกทั้งยังมีโอกาสนะครับที่จะได้ไปศึกษาต่อแล้วก็ทำงานในต่างประเทศด้วยครับหลังจากจบการศึกษา ชั้นปีที่หนึ่งนะครับเราก็จะมีสิทธิ์ได้เลือกสาขาหรือคณะที่ต้องการศึกษาต่อครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบงานในสไตล์ของ engineer ครับก็เลยเลือกที่จะเรียนสาขาวิศวกรรมเครื่องกลเรือครับก็จะได้ทำงานในส่วนของการเป็น engineer การเป็นช่างคุมงานครับ ซึ่งทหารเรือเราก็จะเรียกว่าพักกลินครับ หลังจากจบจากโรงเรียนนายเรือครับผมก็มีโอกาสได้รับทุนการศึกษาในระดับปริญญาโทจากกรมอู่ทหารเรือครับให้ไปศึกษาต่อในสาขาของวิศวกรรมต่อเรือครับ ปัจจุบันผมสังกัดกรมอู่ทหารเรือครับซึ่งก็เป็นหน่วยที่มีหน้าที่ภารกิจหลักสำคัญในการซ่อมยุทโธปกรณ์ ของกองทัพเรือให้มีความพร้อมอยู่เสมอ รวมถึงภารกิจของการสร้างเรือหรือยุทโธปกรณ์ใหม่ๆส่วนตัวผมเองนั้นก็ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานสร้างเรือตรวจการไกลฝั่งลำที่สองครับหรือที่เรารู้จักกันในนามของเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ครับซึ่งก็ถือเป็นความภาคภูมิใจของกระผมเองของกรมอู่ทหารเรือ ถึงแม้ว่าผมจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของหน่วยเทคนิคที่มีหน้าที่สนับสนุนภารกิจหลักของกองทัพเรือนะครับ แต่ผมก็มีความภาคภูมิใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจทุกครั้งครับที่ได้สร้างเรือ ที่มีคุณภาพได้ซ่อมบำรุงเรือให้มีความสมบูรณ์และทันตามกำหนดเวลาเพื่อตอบสนองภารกิจหลักของกองทัพเรือครับ